ครับครั้งแรกครับสำหรับคนกลัวงูครับผมอ่าลองดูครับมือมือดูมือครับ อันนี้สั่นจริงหรือสั่นเล่นสั่นจริงใช่ไหมแบมือครับแบมือ
เฮ้ย
นิดนึงแบมือแบมือแบมือนิดนึงแบมือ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 นิดนึงแบมือแบมือ เป็นไงเป็นไงเป็นไงบ้างฮะเป็นไงความรู้สึกเป็นไง มันจะได้ปลดนะครับปลดล็อกในเรื่องของความกลัว อันนี้ไม่มีพิษไม่อันตราย
โอ้โหเจอที่
นะครับ เราต้องจับอยู่แล้ว โดยเฉพาะเรานี่ครับแหมอาสาสมัครนะครับ ที่ต้องช่วยเหลือชาวบ้านเลยไหวไหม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 ไหวไหวดิไหวไหวใจใจใจดีไว้ใจดีไว้
มีอะไร
ไหวไหมไหวไหมไหวไหม
ห่างน่ากลัวนะเว้ย
ดูน่ากลัวครับ โดยเฉพาะสีดำๆน่ากลัวโอ้ยเป็นไงมันเป็นไงมันเป็นไง
เวลาเลื้อยมันจะทำตัวกลม
ฮะมันเป็นไงมันเป็นไงมันเป็นไง
เราไม่รู้ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เก่งเดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชิน